สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ กำลังรับชมสตรีมสดของเราอยู่ในตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ ออกมาสังเกตสถานการณ์ตาม พี่น้องก็น่าจะทราบครับตอนนี้ก็คือมีความไม่สงบในพื้นที่หลายจังหวัดครับหลายพื้นที่ ซึ่งเราก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบครับ ตอนนี้ก็ออกมา นั่งสังเกตการณ์ครับ เพราะวันนี้ก็ มีเสียงดังหลายพื้นที่ครับในเขต รอยต่อครับเขตพื้นที่ข้างเคียงที่มีการ ใช้อาวุธใช้ ต่อสู้กันอยู่ในตอนนี้ครับ สวัสดีครับแม่น้องแชมป์สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ตอนนี้ก็คือ เราออกมา สังเกตการณ์ครับ ก็ต่อเนื่องจากเมื่อเช้าครับ มีเสียงดัง ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงเวลานี้ครับเป็นช่วงๆครับ ซึ่งรับรู้ถึง แรงสะเทือนได้ครับ ซึ่งเราก็อยู่ในพื้นที่ที่ในรอยต่อนะครับ ก็ ออกมาสังเกตการณ์ครับ สะเทือนเป็นระยะระยะครับเสียงดังฟังชัดครับ อ๋อ พิกัดเราบอกไม่ได้นะครับ ขออภัยครับ ซึ่งเป็น ความปลอดภัยนะครับ <coughs> แต่เราอยู่ในพื้นที่ในจังหวัด ใกล้ๆนี่นะครับ ฝาเปิดครับตอนนี้แต่ว่ามีเสียง ฟ้าร้องระยะตั้งแต่เมื่อเช้ามาครับ รับรู้ถึงแรงสะเทือนครับ ความรุนแรงของอาวุธที่ใช้นะครับ ครับขอบคุณครับ เสียงดังครับ เสียงดังมากครับ ซึ่งเราก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ จากพื้นที่ที่มีการ ต่อสู้รบกันครับ ตอนนี้ก็ออกมาสังเกตสถานการณ์ครับ อยู่ใน จังหวัดสุรินทร์ครับ ครับทักทายครับพี่ สมหมาย ตาลเงินสวัสดีครับ ก็ในหลายพื้นที่ก็น่าจะรับรู้ถึง เสียงครับเสียงและแรง นะครับเป็นดังเป็นระยะระยะครับตอนนี้ วันนี้น่าจะหนักสุดครับเท่า ที่มีการปะทะมานะครับ มีเสียงนกมาร้องครับเพื่อบรรเทาหน่อยครับ นกอะไรหนอเสียงเพราะจัง เสียงยังดังเรื่อยๆครับ สะเทือนหมดครับเมื่อเช้า อะไรนะบานเกล็ดประตูครับ สะเทือนเป็นระลอกระลอกนะฮะ ถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงนะครับ เอาง่ายๆนะครับถ้าใครไม่รู้ให้คิดแบบเหมือนเสียงฟ้าร้องนะฮะ ครับ ดังครับดังพูดแล้วขนลุกครับ <laughs> ขนแขนลุกเลยฮะ เสียงดังมาก ก็ไม่รู้ครับจากฝ่ายไหนเนาะ แต่เราก็ สังเกตการณ์นะฮะออกมาสังเกตการณ์ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ก็ที่ได้ยินเสียงมาก็โอ้โหดังมากครับลูกนี้ดังมาก ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจส่งกำลังใจพี่ๆทหารนะครับที่กำลัง ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ทหารทุกนายปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้เหตุการณ์ลุล่วงไปด้วยดีนะฮะ ขอบคุณแม่น้องแชมป์ครับขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ ดอกเมื่อกี้ได้ยินไหมฮะ ฟ้าเปิดฟ้าแจ้งนะครับตอนนี้แต่ฟ้าร้องถี่มากนะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เข้ามาส่งกำลังใจก็ยังไงก็ ฝากพี่น้องส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารและอวยพรให้พี่ๆทหารทุกท่านปลอดภัยนะครับ ขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มาฟังอีกเสียงอีกชุดหนึ่งนะครับแต่จะเงียบให้ฟังเสียงนะครับ เงียบแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับฝากเป็นกำลังใจพี่ๆน้องๆและให้ ประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณครับ